ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันเพื่อนๆก็ ไม่ได้ทำไหมมันมาหลายวันแล้วเพื่อนๆไหมก็เหลือไม่เยอะหรอกเพราะว่าขายก็ไม่ค่อยดีจ้ะปีนี้เดือนนี้ยอดขายไหมพรมได้แค่1,000 กว่าบาทเพื่อนๆไม่ดี ก็มานั่งทำว่าจะทำอะไรมันไว้ ทำอะไรไหมไว้ลูกก็มาชาร์จไอ้นี่ไว้ มีโครงการว่าจะซื้อตู้มาไว้ในห้องกับเตียงนอนเพราะนี่นอนแบบไม่มีเตียง เตียงนอนก็คงรวมเป็นหมื่นกว่าบาทก็คงจะผ่อนเพื่อนๆแต่ว่ายังไม่ได้ไปดู เพราะว่ามันยุ่งๆอยู่หม้อหุงข้าวก็เสีย เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ชั่งกิโลขายต้องเอาเก็บมาซ่อนไว้ไม่งั้น แจ่มจันทร์นะจะเอาไปหมกไว้ตรงนู้นตรงนี้แล้วต้องเอาแอบมาแล้วก็เดี๋ยวช่างแบบเขามาเอาขยะก็ค่อยให้เขาไปอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็ต้องทำแบบนี้ก็เดี๋ยวจะซื้อเตียงซื้อตู้ ว่างๆก็จะทำความสะอาดบ้านหน่อยนู่นนี่นั่นยังไม่มีเวลา ก็ไหมก็ทำอะไรไว้ก่อนเพื่อนทำอะไรไว้ก็มีออเดอร์มาบ้าง ออเดอร์ไม่เยอะไง ช่วงนี้ ก็นี่ก็ทำอะไรมันไว้เพื่อนๆ ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันก็นะ ยุงก็กัดบ๊ายบายทุกคน